พระปิดตาหลวงพ่อพัฒน์รุ่นปลดหนี้นะครับ วัดเกาะแก้วอรุณคาม ตำบลหนองหมู อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ สุดยอดด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ นี่เด็ดขาดสุดยอดมากๆเลยนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายกับของหลวงปู่โต๊ะ จึงทำให้หลายคนเข้าใจว่าเป็นพระของหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ ใครมีข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ หลวงพ่อพัฒน์พระเกจิดังในพื้นที่สระบุรีสายตรงเก็บกันนะครับ หลายคนอาจไม่รู้จักหลวงพ่อพัฒน์ว่าเป็นใคร หากท่านรู้จักหลวงพ่อศักดิ์ชาย วัดลิ้นทอง พระเดชพระคุณพระครูวิจารณ์ธโนวาท วัดเกาะแก้วอรุณคาม เจ้าคณะอำเภอวิหารแดง ท่านนี้แหละครับที่เป็นพระอุปัชฌาย์ให้พระศักดิ์ชาย และท่านได้รับฉายาว่าธรรมสุนทโร หลังจากอุปสมบทแล้วก็อยู่ศึกษาพระธรรมวินัยปฏิบัติรับใช้พระอุปัชฌาย์ของท่าน สำหรับหลวงพ่อพัฒน์ท่านมีเวทวิทยาคมที่เข้มขลังนักนะครับ ครบถ้วนทั้งทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด เมตตามหานิยม ท่านก็เด็ดขาดยิ่งนักนะครับ หลวงพ่อท่านได้รับการถ่ายทอดจากองค์อุปัชฌาย์ของท่านอย่างไม่ปิดบัง นับว่าเป็นพระอาจารย์คนแรกที่ถ่ายทอดวิชาให้ท่านเลยก็ว่าได้ครับ ผมเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ